คุยง่ายๆเราให้ฟังเราให้ฟังเรื่องง่ายๆเรื่องอะไรรู้ไหมครับเรื่องปอปลานะครับพร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันเลยครับตามมาสวัสดีครับเพื่อนๆพ,พบกันอีกแล้วนะครับในวันหยุดสบายๆนะครับผมวันนี้ผมคุณชายสายปลานะครับผมก็มีเรื่องเกี่ยวกับปลาหานุยูงนะครับผมมาเล่าให้ เพื่อนๆได้ติดตามรับชมรับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้อ่าวันนี้เป็น EP ีที่2แล้วนะครับผมสําหรับวอ l ลุ่มทูนะครับผม EP ีที่2เราจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปติดตามการเจริญเติบโตของปลาหางนกยูงนะครับผม EP ีแรกนั้นทําเกี่ยวกับแม่ปลาที่ใกล้คอนมากๆนะครับผมแบบว่า่าถ่ายแม่ปลาที่มีลูกๆเนี่ยเต็มท้องเลยนะครับผมประมาณเกือบเกือบห้ตัวครับผมแล้วก็ ปัจจุบันลูกๆนั้นก็ออกมาจากท้องคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอ้โหรวมๆ50ตัวเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ตอนนี้เรารอจนลูกๆนั้นแข็งแรงขึ้นนะครับผมกินอาหารเก่งขึ้นแล้วเราก็มาจัดทำา EP ีที่สองนี้นะครับผมก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมลูกปลาที่เริ่มแข็งแรงแล้วกินอาหารเก่งแล้วให้ปุ๊บกินปับ๊บให้ปุ๊บกินปั๊บเนี่ย พาไปชมแล้วก็ไปดูลูกปลาที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม1ชมลูกปลาที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม 2. จะพาไปชมบรรยากาศโดยรวมโดยรอบนะครับผมของที่ฟาร์มแล้วก็3ก็จะพาเพื่อนๆไปชมปลาปลาที่โตขึ้นมาไม่ไม่ใช่ลูกของแม่ปลาตัวนี้เป็นปลาที่โตคนละล็อตกันนะครับผมเริ่มโตขึ้นมาและเริ่มทยอยพ่อพันธุ์ที่ กำลังเขาเรียกว่ากําลังสดนะครับผมกําลังเติบโตขึ้นมานะครับผมตอนนี้สีสันกําลังออกมาแล้วก็อายุประมาณเดือนครึ่งนะครับผมเรียกว่ากําลังสวยกําลังชื่นใจเลยครับผมแล้วก็มีแม่ปลาที่อายุไล่เลี่ยกันนะครับผมเกิดขึ้นพร้อมๆกันเกิดพร้อมๆกันก็เดี๋ยวเพื่อนไปติดตามรับชม กันเลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆให้เพื่อนๆได้ชมคลิปวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะสอดแทรกเก็บความรู้นะครับผมเกี่ยวกับการพ่อเลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับผม,มแล้วก็รวมถึงเมื่อเราพูดถึงเรื่องของลูกปลาหางนกยูงแล้วนะครับผมเราก็จะพูดถึงเรื่องการอนุบาลลูกปลาหางนกยูงด้วยนะครับผมว่าผมให้ทานอะไรบ้างนะครับผมลูกปลาตัวเล็กๆเ,เนี่ยถึงได้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับผม การอนุบาลลูกปลานะครับผมนี่ก็เป็นความรู้ที่เราที่เลสไรเดกัปปี้นั้นอยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ได้ศึกษาได้ทําความเข้าใจนะครับผมเพื่อนๆที่มีความสนใจที่จะเลี้ยงปลาหางนยุงก็จะได้นําเทคนิคเหล่านี้นะครับผมไปปรับใช้กับที่ฟาร์มนะครับผมก็กับที่ฟาร์มกับที่เพาะเลี้ยงนะครับผมก็ขอให้เพื่อนเพื่อประสบความสําเร็จแล้วก็มีความสุขมากๆในการ เลี้ยงปลาหารุยูนะครับผมเลี้ยงปลาให้สนุกและความสุขก็จะตามมาชิมเครื่องดื่มอรอ่อ,รอยๆพร้อมติดตามรับชมปลาหารยวยูสวยๆงามๆได้ที่เรส h o ฮอลิเดย์เกป้หรือที่เกปี้โฮมคอร์นะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่ใน e ีีหน้านะครับผมสำหรับ e ีีนี้พร้อมแล้วไปติดตามรับชมกันเลยนะครับตามมานี่นะครับเพื่อนๆน,นี่ก็คือ ลูกปลาหางนกยูงนะครับผมอา,อายุตอนนี้โดยประมาณใกล้ๆจะครบ1เดือนแล้วนะครับผมก็พยายามที่จะเก็บบรรยากาศเก็บภาพของลูกปลานะครับผมใน e ีพีนี้จะเก็บภาพของลูกปลาที่กำลังโตนะครับผมตอนนี้ก็เริ่มที่จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ลูกปลาแรกเกิดนั้นจะยังไม่กินอาหารนะครับผมเพื่อนๆก็จะต้องรอ,อเวลานิดนึงนะครับวัน2วันนะครับผมลูกปลาก็จะเริ่มทานอาหารได้นะครับผม <S <S เมื่อลูกปลา,าเริ่มทานอาหารแล้วเมื่อกินไข่แดงที่ออกมาจากท้องแม่จนหมดแล้วก็จะเริ่มทานอาหารแล้วนะครับผมจริงๆแล้วลูกปลาก็เป็นเป็นอะไรที่ น่าชมน่ามองเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะชมแต่ปลาที่ตัวใหญ่ครบเครื่องแล้วนะครับผมเราชมลูกปลากันบ้างก็ได้นะครับผมชมเพื่อความเพลิดเพลินตอนนี้ลูกปลาที่ฟาร์มนั้นมีประมาณใกล้ๆ1 0 0ตัวนะครับผมจากแม่ปลา2ตัวนะครับผมที่ให้ลูกในช่วงที่เริ่มต้นหน้าฝนนี่นะครับผมแม่ปลาออกลูกมา สองคอกนะครับผมจากแม่ปลา2อตัวได้ได้ลูกปลาเกือบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวจะเลีย้ยงไปเรื่อยๆอให้ทานอาหารที่มีคุณภาพนะครับผมลูกปลาจะได้เติบโตมาอย่างสมบูรณ์แข็งแรงและอีพีนี้ผมก็ตั้งใจที่จะให้ความรู้ให้เกบความรู้ในเรื่องของการอนุบาลลูกปลาหางยูงด้วยนะครับผม อของที่ฟาร์มนั้นเมื่อแม่ปลาออกลูกในกระบวนการของการออกลูกนั้นถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับผมก็แยกแม่ปลาที่กำลังท้องอยู่ออกมาจากปลาตัวอื่นๆน,นะครับผมอย่าเลี้ยงรวมกันนะครับผมเพราะว่าปลาตัวอื่นๆน,นั้นอาจจะทําร้ายลูกปลาได้นะครับผมกินได้นะครับผมเพราะลูกปลาตัวเล็กมากๆเลยนะครับผมก็ เมื่อเราแยกแม่ปลาแล้วแม่ปลาคลอดลูกแล้วเราก็แยกลูกปลาอีกทีนะครับผมแยกออกมาอนุบาลน,นะครับผมอาหารแรกเริ่มที่ที่ฟาร์มใช้นะครับผมก็จะเป็นอธิเมียนะครับผมหรือว่าไรฝุ่นนะครับผมหรือว่าอาหารปลาที่บดละเอียดนะครับผมเพื่ออะไรรู้ไหมครับเพราะว่าที่บอกไปอาหารที่บอกไปนั้นมีขนาดที่เล็กมากๆครับผม ลูกปลาเมื่อกินไข่แดงจากท้องแม่เสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยเขาจะเริ่มหาอาหารแล้วถ้าอาหารนั้นมีขนาดที่ใหญ่ไม่สามารถที่จะทานได้โดยสะดวกเนี่ยเขาก็จะไม่ทานนะครับผมเราก็ควรที่จะเตรียมอาหารไว้วำลุงให้พร้อมนะครับผมเพื่อนๆสังเกตที่ท้องของลูกปลาของผมนะครับท้องใหญ่ๆกันทุกตัวเลยนะครับผมเราก็ให้อาหารที่เขาทานได้พอดีปากพอดีคำนะครับผม ลูกปลาก็จะกินเมื่อผ่านช่วงช่วงต้นต้น,ตนอาทิตย์แรกไปแล้วเนี่ยลูกปลาก็จะเริ่มเริ่มว่ายนะ้ําเริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับผมก็จนมาถึงเราก็เลี้ยงมาเรื่อยๆเ,เหมือนเดิมนะครับทํารักษาคุณภาพรักษาความสม่ําเสมอนะครับผมลูกปลาก็จะโตขึ้นมานะครับผมตอนนี้อายุเกือบเกือบหเดือนลนะเพื่อนๆสังเกตเห็นว่าย่างตัวเล็กอยู่เลยเนาะแต่ว่า ค่อนข้างที่จะแข็งแรงและกระพี้กระเป๋าในการหาอาหารนะครับสังเกตนะครับว่าพญา,าลูกปลานั้นว่ายหาอาหารเรื่อยๆเลยนะครับผมต่อที่พื้นหาอาหารไปเรื่อยๆถ้าลูกปลาต่อที่พื้นแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะให้อาหารเพิ่มไปได้อีกนะครับผมแปลว่าลูกปลานั้นยังไม่อิ่มนะครับผมก็ดี๋เพื่อนๆชมคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมก็พอลูกปลาพ้นจากช่วง 15วันไปแล้วเนี่ยช่วงช่วง2อาทิตย์ไปแล้ว15วันถึงถึง30วันเนี่ยลูกปลาจะเริ่มกินอาหารที่ขนาดใหญ่ขึ้นได้แล้วนะครับผมก็จะค่อนข้างที่จะตอดอาหารที่มีชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยได้นะครับผมก็ถ้าเราให้ไปเรวก็อาจจะรอสักนิดนึงให้มันเปื่อยนะครับผมในน้ําเดี๋ยวลูกปลาเขาก็มาเริ่มตอดได้นะคือเขาเริ่มหาอาหารแล้วล้วก็เริ่มแข็งแรงเริ่มตอดเป็นแล้ว ก็หลังจากนี้ก็จะอนุบาลได้อย่างไม่ยากนะครับผมก็ถ้าถ้าผ่านจุดนี้ไปได้ก็โอ้โหสบายแล้วครับผมรอแค่ให้ลูกปลานั้นเติบโตสมบูรณ์แข็งแรงนะครับผมก็จะเป็นน้องปลาที่สวยงามสวยงามไว้ประดับที่เราเลี้ยงนะครับผมในรดับสถานที่ที่เราเลี้ยงนะครับผมก็จะเลี้ยงด้วยความเพลิดเพลินยิ่งสวยก็ยิ่งดีนะครับผมสําหรับปลา ของเรานั้นที่ฟาร์มเรด h o เดย์กัปปีนั้นเราจะเน้นเป็นพิเศษเลยก็คือปลาหานยูสายพันธุ์เรดดาร์กอนนะครับผมหางไม่แดงไม่มีแรงว่ายน้ำนะครับผมเรดดาร์กอนต้องหางแดงนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับผมก็สำหรับอีพีนี้เป็นเรื่องของลูกปลาและอีพีหน้าก็จะเป็นลูกปลาที่โตขึ้นมาในระยะอ่าผมจะไม่อัด ในคลิปที่เป็นลูกปลาไซนี้แล้วนะครับผม,มก็รออีกสักระยะหนึ่งอีกสัก15วันนะครับผมก็จะเป็นลูกปลาที่สีชัดขึ้นคมขึ้นข้อหางนี้ก็จะเริ่มดำและตัวนี้ก็จะเริ่มหนาขึ้นแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็รอติดตามไปพร้อมๆกันนะครับผมเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับผมแล้วก็ผมก็จะประสบการณ์การเลี้ยงปลาของผมแล้วผมจะถ่ายทอดออกมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ ศึกษาหาความรู้เป็นเกตความรู้นะครับผมสำหรับคนที่ตั้งใจจะเพาะเลี้ยงตั้งใจจะเลี้ยงครับผมก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงปลานะครับผมแล้วนี่คือพ่อพันธุ์ที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมอันนี้มีอายุประมาณประมาณ,มาณเกือบเกือบสองเดือนแล้วอันนี้จริงๆก็เริ่มเห็นรูปทรงเริ่มเห็นโครงสร้างแล้วะว่าจะสวยจะไม่สวยอะไรยังไงก็อ,อยู่ในช่วงสองเดือนนี้และ ก็เป็นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับผมคีบคีบคีบหางคีบหลังนี่เริ่มมาแล้วสีสันเริ่มมาแล้วก็ชื่นใจครับผมพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สองตัวนะครับผมนี่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับก็ว่ายน้ํากันอย่างสดชื่นลื่นลมนะครับผมสมบูรณ์แข็งแรงก็เดี๋ยวอนุบาลไปเรื่อยๆถ้าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่นี้โตขึ้นอีกก็จะอัดคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆ ให้ได้ติดตามรับชมกันอีกต่อไปนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆมา,มากๆเลยที่ติดตามรับชมกันโดยตลอดตลอดมานะครับผมก็ขอบคุณจริงๆทุกๆการวิวทุกๆ,ก,ๆการรีวิวทุกๆ,ๆการไลค์ก็จะเป็นกําลังใจให้กับผมในการผลิตคลิปวิดีโอดีๆให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผมมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมเรียนรู้ไปพร,ร้อมๆกัน ได้ประสบการณ์อะไรเรียนรู้ได้ประสบการณ์อะไรก็จะมาแบ่งปันถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ที่ตามรับชมรับชมเช่นกันนะครับผมก็เดี๋ยวสําหรับ EP หน้าก็จะเป็น EP ที่ปลาที่โตกว่าน,นี้นะครับผมและก็หลังจากนี้ก็ขอเชิญเพื่อนๆรับชมคลิปวิดีโอกันแบบว่ายาวๆเลยนะครับผมเป็นคลิปวิดีโอปลาหันยุงสายพันธุ์เรยด,ดากอนของที่ฟาร์มที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็ ชื่นชมกันให้ด้วยความเพลิดเพลินเลยนะครับผมคนที่สนใจเลี้ยงก็สามารถที่จะติดต่อผมมาได้ตามช่องทางที่อยู่ที่ผมขึ้นให้บริเวณท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็หลังจากนี้จะเป็นปลาที่โตขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมอันนี้จะเป็นปลาในรุ่นของ2เดือนครึ่งถึง3เดือนนะครับผมจะสวยแล้วอันนี้คัดขายได้แล้วเป็นพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์แข็งแรงสุดยอดปาดเปรียวเลยนะครับผมก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะ ไปไปพักก่อนพักก่อนนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆชมคลิปวิดีโอกันตามอัธยาศัยเลยนะครับผมก็เลี้ยงปลาให้สนุกความสุขก็จะตามมาชิมเครื่องดื่มอร่อยๆพร้อมติดตามและชมปรหาหารนุ่งสวยๆง่ายๆได้ที่กัปปี้โฮมคอรนะครับหรือที่เลดฮอลิเดย์กัปปี้ฟาร์มนะครับผมแวะมาเยี่ยมชมที่ฟาร์มแวะมาทานเครื่องดื่มแวะมาสนทนากันนะครับผมยินดีต้อนรับนะครับผมที่ นนทบุรีนะครับผมอำเภอบางกลวยนนทบุรีครับผมหมู่บ้านกุ้งเท้าสองนะครับเซิร์ช Google Map มาได้เลยนะครับผมแต่ช่วงนี้ปลายังมีน้อยนะครับผมมาชมกันด้วยความเพลิดเพลินก่อนนะครับผมเดี๋ยวพร้อมที่จะจัดจําหน่ายแล้วก็จะแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบกันต่อไปนะครับผมทั้งทาง Facebook ทั้งทางไลน์ทั้งทาง youtube นะครับผมก็เดี๋ยวไปพักก่อนนะครับตอนนี้บายบายครับสวัสดีครับ falling down 감추려 했었던맘다들 킬까봐 더만 가. Lately, I've been lying to myself No I need to get some help Hoping you could save me Baby, put our pictures on the shelf Swear I'm over you, oh well It's not that easy Waking up Myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else. Get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up. Do you wanna know? <laughs> well, I'm thinking about you. And I think I have to listen. Because. <laughs> the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, will you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Follow your heart. Doesn't matter how far. There is so much love to give. Something's telling me this time, baby, baby. Now I know, baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. Boy, the one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, all yeah, all day. Please stay in my arms. <laughs> พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าคลิปถัดไปนะครับ ถ้าชอบช่วยกดไลค์นะครับผมถ้าใช่ช่วยกดแชร์นะครับผมฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมคุณชายสายป้า